สวัสดีจ้ะอีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะทุกวันพุธ6โมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้วันนี้ featuring พี่กุยตังกุยสวัสดีพี่กุยจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทางนี้
สวัสดีครับ
จริงๆนะเชียว
ชอบรายการนี้มีความสุขมีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้ารายการนี้
ชอบนะ แล้ว
มันดูเหมือนแบบ วัยเราเนี่ยมัน
ย้อนอดีตนะ
เขาบอกว่ากินของขม
อ่า
ชมเด็กสาวเล่าความหลังอะไรเงี้ยใช่ไหมมันเป็นเฮ้ยมันเป็นลักษณะนี้
อ่า นี่ ไม่คนเดียวนี่เพิ่ง26
ฮะ 26
ใช่ใช่ใช่
อย่าให้เฉลยแล้วกันว่าที่มาเป็นไง
ตามนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำด้านนี้นะจ๊ะเหมือนเดิมจำได้ก็เล่าจำไม่ได้ก็ต้องเล่า
เยี่ยม ก็เล่าใช่
มา
ขอเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักฟุตบอลแต่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลหน่อยครับ
โอ้ มันดูซับซ้อนวะ เรื่องเล่าเกี่ยวกับนักฟุตบอลแต่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอล
อันนี้ไม่เกี่ยว พี่วังพี่โอ่ง
เอาเหรอ
เอ้ยนี่พี่ไม่รู้ก็แค่เป็นข่าวเราเห็นข่าวแค่นั้นเอง
อันนี้เนี่ยเรื่องนี้เดี๋ยวเจ๊ขยายเพราะตอนนั้นเราก็ตกใจเพราะเราเป็นเด็กอะเนาะ
เรื่องนี้ เป็นไงบ้าง มันเด็ก
แล้วก็มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่นักฟุตบอลทีมชาติก็เก็บตัว
เจ็บตัว
เข้าแคมป์แล้วก็บางคนก็มีความสุขกับการได้โดดแคมป์ออกมา
อ่า อ๋อในยุคนู้นอ่า
มาดื่มกินแล้วก็มีปัญหากันเขาก็มีคำแซวกันแต่ก่อนเนี่ยกลางวันซ้อมบอลกลางคืนซ้อมบ่อย
ว่า
เขามีสมัยก่อนต้องบอกแบบนี้ซึ่งยุคปัจจุบันไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เท่าที่เรารู้นะ
นะครับ ไม่ได้ซ้อมบ่อยแล้วซ้อม
ทำอย่างอื่น
อันนี้แค่พูดขึ้นมาเฉยๆว่ามันไม่เกี่ยวกับฟุตบอลอะไรเงี้ยใช่ไหม
ยกตัวอย่างก็ ไม่เกี่ยวฟุตบอลไง จริงๆเรื่องนักฟุตบอลที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์
พี่กุยส่วนใหญ่เนาะมีหนึ่งเรื่องที่นึกขึ้นมาได้ตอนนี้ก็คือเมมฟิสเดอปาย ตอนที่ย้ายจาก PSV ที่ได้รองเท้าทองคำยุโรปอะย้ายมาอยู่แมนยูไนเต็ดตอนนั้นโอ้โห
อ่า เขามีได้รองเท้าทองคำยุโรปด้วยใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ความคาดหวังสูงมากนะ
ใช่ใช่ใช่
ดาวซันโวอย่างนั้นอย่างนี้ดาวรุ่งที่ดีที่สุดของฮอลแลนด์
อ่า อืมอืม
มาอยู่ยูไนเต็ดรับค่าเหนื่อย 80,000 ปอนด์
อืม
มากกว่าที่อยู่ PSV อ่ะเขาบอกว่า
เออ หลายเท่าอ่ะสี่เท่ามันต้องมีเอออ่า
แบบ 4 เท่า5เท่าเขาบอกอยู่นั่นประมาณ 17,000 18,000 มาถึงมันซื้อรถทีเดียว10
เออเออหมื่นกว่าอ่า
คัน
มันอดอยากแตก
ไม่รู้มันซื้อรถทีเดียว10คัน
จริงเหรอ
จริง
โห
แล้วมันไม่ขับด้วยนะ
เออ
มันส่งขึ้นเรือแหละกลับมาที่ฮอลแลนด์
อ่า อ๋อ
ไม่รู้มันเป็นบ้าอะไรหรือว่าบางทีสั่งจากที่ฮอลแลนด์แล้วโอนเงินจ่าย
ฟอกเงิน ฟอกเงินฟอกเงิน
ใช่ มันชอบแล้วก็มีเรื่องเล่าเขาบอกว่าคนที่เซ็งที่สุดคือเวลูนี่
เออ ทำไมอ่ะ
บอกว่าเนี่ยเวลานักฟุตบอลมาซ้อมใช่ไหมก็แต่งใส่ชุด
อ่าอ่า
tracksuit ชุดแบบเดี๋ยวเสื้อวอร์มอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
หรือเสื้อผ้าปกติขับรถมาจอดแล้วก็เข้าแคนนิงตันไปซ้อม
อ่า อ่าอ่าอ่า
เมมฟิสแม่งใส่ชุดคาวบอยมาบ้าง
เออ
หมวกปีกสีแดงมั่งคือแบบ
เออไม่เกี่ยวฟุตบอล
ไม่เกี่ยวฟุตบอลเลยคือแบบแล้วก็ไม่ได้เล่นดี
เออ แล้วไม่แล้วลูนี่ไปมีปัญหาอะไรกับเขา
คือ รูนี่ก็แค่รู้สึกว่า มึงยังเล่นแบบ
คือลูนี่มันคนจริงจัง
ใช่มันคนจริงจังมันแค่รู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มัน
อ่า
distract อ่ะเขาเรียกอะไรมันทำให้คุณเสียโฟกัส
มาขัดเออแทนที่จะคุณจะโฟกัสกับ
ใช่
ทุกอย่างอะไรเงี้ยอ่า
ใช่ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่เขาเล่ากันว่าไอ้เมมฟิสเนี่ยตอนมาอยู่ยูไนเต็ดที่มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะมันเป็นแบบนี้แหละ
อ่า
นี่ก็ไม่เกี่ยวฟุตบอลนะอันนี้ถือว่าผ่านถือว่าผ่านคุณตังกุย
อ่ามี ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วก็ ถ้าอีกเรื่องการที่แบบกลับไปยังบ้านเกิดตัวเองอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลนะแต่เขามีวันนี้ได้เฉพาะฟุตบอลแต่ว่า
อ่า อืม จ้ะ
นักฟุตบอลหลายคนมันสู้ชีวิตมาใช่ไหมอย่างที่เราเห็นอย่างพี่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็พี่ก็เห็นมาเน่ซาร่ามีเรื่องราวของเขา
อืม โอ้นี่ชัดเจน
มาเน่นี่ชัดเจนเลยหมู่บ้านบัมบาลีเนี่ย
อืม
คือเขาก็เหมือนกับมีอะไรก็จะคิดถึงบ้านเกิดแล้วก็กลับ
อันนี้คือหมู่บ้านที่เขาเกิดเลยนะ
หมู่บ้านที่เขาเกิด
ในบ้านเขานะที่เซเนกัลใช่ไหม
ใช่แล้วก็ ที่เซเนกัลแล้วก็มี
อ่า
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะพร้อมก็จากเงินของเขาที่ส่งกลับไปช่วย
เออเออสุดยอด
ใช่แล้วก็ในวันที่เขาได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งแอฟริกา
น่ารักมาก จ้ะ
พูดได้ดีอ่ะก็เหมือนว่าพูดว่าเออสำหรับหมู่บ้านของเขาแล้วก็เชื่อว่าคนที่หมู่บ้านเขาก็กำลังดูเขาอยู่หรืออะไรเงี้ย
อืม น่ารักมากเลยเนาะ
บนเวทีเนี้ยเขาพูดไปถึงหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งในโลกอ่ะ
คือเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาแต่ว่า
เออเขาสามารถพูดได้หลายเรื่องเลยแต่เขาเลือกที่จะพูดถึงหมู่บ้านเขาที่เขาเติบโตมาแล้วบอลหลายคนเนี่ยมันก็ไม่ลืมบ้านเกิดนะเราจะเห็นว่า
เออ ใช่ใช่ อืม
หลายคนก็คือพอมีโอกาสแล้วอ่ะก็กลับไปตอบแทนบ้านเกิดนี่เป็นเรื่องที่ดีนะ
ตอบแทน ล่าสุดเพิ่งจะมอบสนามฟุตบอลใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่สนามฟุตบอล
ก่อนหน้านี้มี
จากเดิมที่เป็นเลนเป็นอะไรเงี้ย
<laughs> จำได้จำได้
เออ
มีภาพมายุคนั้นที่เขาเตะแล้วตัวแม่งเลอะขี้เลนไปหมดเลยนี่ล่าสุดเป็นสนามหญ้าเทียมหรืออะไรสักอย่างไม่รู้แต่สวยเลยก่อนหน้านี้ก็มีระบบบำบัดน้ำเสีย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ เออโอ้เยอะ
ใช่ไหมมีน้ำประปามีไฟฟ้าแล้วก็มีโรงพยาบาลด้วยนี่
โอ้หรือว่าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
โอ้นี่ดีมาก
ซาร่านี่ก็เหมือนกันแล้วก็นักเตะหลายๆคนก็เป็นอย่างนี้นะส่วนเดอปายก็อาจจะเลือกทางนี้
อืม อ่า อ่า
เออแต่เขาอาจจะบริจาค
ก็เราไม่รู้
เงินให้บ้านเกิดเขา
ไม่แต่นี่คือเราพูดถึงไม่เกี่ยวฟุตบอลไงเราก็ยกขึ้นมา
ไม่เกี่ยวฟุตบอลใช่ใช่
ล่าสุดอีกหนึ่งคนที่เพิ่งทำเลยล่าสุดเนี่ยเมื่อคริสต์มาสเมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือเบรนแนนจอห์นสัน
อ่า
ปีกของสเปอร์ที่ย้ายมาจากฟอเรสต์
สเปอร์ส อ่า
เขาก็เอาเงินค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยบางส่วนเนี่ยไปเลี้ยงอาหารคนไร้บ้าน
โอ
คนด้อยโอกาส้ในนอตติงแฮม
แล้ว
อ่า
ส่งบิลไปเก็บเงินทีหลัง
ใช่ใช่ใช่
เขาคงไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
เออเราแล้วล่ะอันเนี้ย
มี มีอีกนักฟุตบอลอังกฤษหลายๆคนเนี่ยเขาจะเล่นกีฬาอื่นด้วย
จ้ะ อ่า
เพราะว่ากีฬาในอังกฤษเนี่ยนะมันก็จะมีหลากหลาย
จ้ะ
กีฬาที่เป็นเหมือนแบบของคนอังกฤษเนี่ยอย่างถ้าเกิดเราดำเข้าไปในผับนะที่อังกฤษนะ
อืม
หลายๆผับดำจะเห็น ปาเป้าแผ่นกระดานปาเป้าเขาเรียกว่าดาร์ต
ดาร์ต อ่าเขาเรียกอะไรนะบูอายป่ะไอตัวตรงกลาง
บูอายคือตัวตรงกลาง
อ่าอ่าอ่า
นักกีฬาบางคนนักเตะบางคนเนี่ยเป็นแบบเป็นเซียน
เซียนดาร์ตนะ
ดาร์ตหรือว่าสนุกเกอร์เนี่ยเซียนจอห์นเทอร์รี่เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นเลยจอห์นเทอร์รี่นี่ปาดาร์ตเก่งมาก
อืม อืม อ่า อ่า
หรือว่าไอเยนล็อบเบนเนี่ยก็เป็นคนที่แบบชอบดาร์ตพวกดัชเนี่ยจะชอบดาร์ตหลายคนนะ
อืม ปาเป้า
ปาเป้าเพราะว่านักดาร์ตดัชเนี่ยฮอลแลนด์เนี่ย
อ่า
หลายคนก็เก่งแล้วบางคนเป็นถึงแชมป์โลกไปแล้วฟานบาเนเฟลอะไรพวกเนี้ยเพราะนั้นบางทีเขาเตะบอลเสร็จเขายกขโยงกันไป
อ่า อ่าจ้ะ อืม
เชียร์ดาร์ท
อืม
แล้วดาร์ทแข่งเนี่ยเขามีชิงแชมป์โลกทุกปีที่อเล็กซานดราพาเลสพี่ก็เคยนั่งรถไปดูอาร์เซนอลเสร็จพี่ไปเลยไปดูอยากไปดูไง
อ่า ไปดู อืม
มันน่าจะเป็นกีฬาเดียวที่แบบว่า เราเชียร์นักกีฬาจากจอทั้งที่นักกีฬาแม่งแข่งอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ
อ่าใช่ เพราะว่ามันมองไม่เห็นไง
มันมองไม่เห็นมันอยู่ไกลแล้วมันปาเข้าอะไรวะก็ไม่รู้ไง
เออ
มันก็ต้องดูจากจอ
<laughs> อุตส่าห์ไปดูในที่
ไอ้นักกีฬาแม่งก็แข่งอยู่ตรงนี้
อุตส่าห์ไปดูในที่แล้วนะเออ
แท้ๆเลยเออแต่เราไม่ดูนักกีฬาเราต้องดูจอ
อ่า
นั่นแหละมันก็แบบมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะแล้วแฟนๆเนี่ย
สนุกดีสนุกดี
ดื่ม
อ่า
ดื่มกันแบบเป็น
อ่าอ่า
ชิงแชมป์โลกที่โคตรมันอ่ะ
อ่า
เออมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็เพราะฉะนั้นนักเตะอังกฤษหลายๆคนเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องดาร์ทเรื่องสนุกเกอร์อะไรแบบนี้
อืม หรืออันนี้ยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งการกุศลที่ดีอย่างมาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ด
ก็เป็นแบบ ไลฟ์สไตล์ เดอะมุ่ง
ก่อนหน้านี้เขาเขียนจดหมายถึงรัฐบาลอังกฤษถึงนายกรัฐมนตรี
เออใช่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 
เรื่องว่าอย่างงด
เออเออ
อาหารกลางวันของเด็กด้อยโอกาสหรือว่าของเด็กที่เป็นเยาวชนเลยเพราะว่ามันมีปัญหาโควิดไง
อุ้ยโอ้โห ใช่ใช่อ๋อ
เขาก็จะตัดงบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แรดฟอร์ด ก็ใช้ชื่อเสียงตัวเองใช้ตัวเองเนี่ยเหมือนแบบแสดงออกไปว่าเฮ้ยไม่เห็นด้วยกับกรณีนี้ก็เลยทำให้รัฐบาลอังกฤษเปลี่ยนใจด้วย
อ่าซึ่ง
นี่ก็เป็นเรื่องน่ารักของเขา
ผลบุญตรงนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เขายังได้รับความไว้วางใจแล้วก็การสนับสนุนเป็นอย่างดีจากแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่งั้นเขาไปนานแล้ว
อันนี้ล่าสุดเพิ่งดูรายการมารอรี่แม็กอิลลอยนักกอล์ฟชื่อดัง
นักกอล์ฟ
เป็นรู้สึกว่าเป็นไอริชไหม
เขาชื่อลอรี่หรือชื่อดัง
<laughs> เขามีชื่อเสียง
อ่า
ชื่อโรลี่แม็กอิลลอยเป็นไอร์แลนด์นะพี่กุย
ลอรี่ไม่ลอย ไอร์แลนด์เหนือ
น่าจะประมาณนั้น
ไอร์แลนด์เหนือ
เขาบอกว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยเขา ไปอยู่พักที่โรงแรมเดียวกับแคมป์ฝึกซ้อมของทีมชาติไอร์แลนด์
อ่า
แล้วขวัญใจของเขาคือรอยคีน
อืม
แต่ตอนนั้นเขาเด็กอายุ10 กว่าขวบเขาเห็นรอยคีนนั่งที่ล็อบบี้เขาก็เดินเข้าไปหาเลย
อืมอืม อืม อ่าอ่า
ขอลายเซ็นหน่อย
อ่า
อะไรเงี้ย
อ่า
รอยคีนก็ตอบกลับมาด้วยความเป็นรอยคีนนะ
อ่าว่า
ไม่ใช่ตอนนี้ไอ้หนู คีนบอกไม่ใช่ตอนนี้ไอ้หนูไปซะ
เฮ้ยเหรอ
จริงล่าสุดเพิ่งมาเปิดเผยในรายการที่รอยคีนเป็นพิธีกร
เหรอเออคิด
คีนแม่งจำไม่ได้คีนบอก
โอ้โหไม่กู
ก็แต่ก็เป็นเรื่องปกติของผมนะอะไรเงี้ย
เออ พลาดพลาดพลาดนี่เขา
<laughs> เรารีบไม่รอยบอกว่าเล่าให้ฟังในรายการแกรี่เนวิลเอียนไลท์เจมี่คาร์ราเกอร์เป็นขำกันใหญ่เลย
เออ เออ เป็นความฝังใจคือหลังจากนั้นรอยคิงก็ไม่ใช่ไอดอลของไม่ลอยอีกเลย
เออ
แต่บางทีนักฟุตบอลเนี่ยเขาก็ต้องมีเวลาส่วนตัวของเขาพักผ่อนอย่างพี่จอมเคยเล่าให้ฟังตลอดอะ
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
เวลาไอตอนที่แมนยูไนเต็ดมาเมืองไทยอะแล้วเขาเจอเชอริงแฮมอะ
อ่าอ่า ใช่ใช่
โอ้
fuck off
fuck off ไปไกลอะไรเงี้ยเออคือบางทีก็ต้องเข้าใจเขานะบางทีเขาก็ประมาณนั้น
<laughs> ไปซะไปซะมึงอ่ะ อืมอืมอืม เอออ่ะก็ประมาณนี้จริงๆมันมีเยอะเลยแต่มันโอ้โหมันจะยาวมาก
มีเยอะถ้านึกตอนนี้ก็อาจจะนึกไม่ออก
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
นึกเร็วๆก็อาจจะนึกไม่ออก
ผู้รักษาประตูสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้เท้าไม่ค่อยดีเหมือนสมัยนี้เหรอครับ
อ๋ออันนี้ก็ตอบเลยว่าใช่นะเพราะว่า
ใช่
basic หรือว่าทักษะในการใช้เท้าเนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้เลย
จริง
ยิ่งสมัยก่อน ในที่เนี้ยมันสามารถย้อนไปถึงยุคที่ เพื่อนส่งคืนหลังแล้วรับได้อ่ะ
ก่อนที่จะเปลี่ยนกฎในช่วงต้น 90
ใช่เพราะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าตอนที่ยังไม่มีกฎเนี่ยผู้รักษาประตูแทบไม่ต้องใช้เท้าเลย
อ่า ก็คือไอ้ลูกตั้งเตะเนี่ยบางทีเขาให้เซนเตอร์มาเตะ
มาเตะ
แล้วแต่ก่อนอ่ะมันไม่มีบิวอัพ
ใช่เตะเลยใช่
มันคือ hit and hope เตะไปข้างบนตัวใหญ่ๆมงตั้งแล้วก็วิ่งไล่กันผู้รักษาประตูมีหน้าที่อย่างในการใช้เท้าคือจับบอลแล้วก็โยนเตะ
ใช่ ใช่ ใช่แค่นั้น
เรียกลูก drop kick อะไรก็ว่าไปสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเหมือนที่พี่กุยบอกไม่มีความจำเป็นต้องใช้เท้าดีเลยสมัยก่อนไม่มีความจำเป็น
ไม่มีเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณไม่ได้ใช้เท้าบ่อยๆ
อืม
basic หรือว่าทักษะในการใช้เท้าเนี่ยมันก็ไม่เหมือนทุกวันนี้แน่นอน
มันก็ไม่พัฒนาใช่
แต่ว่าเขาก็จะมีเรื่องของปฏิกิริยา reaction แบบผู้รักษาประตูแบบเก่าอ่ะ
แบบผู้รักษาประตูจริงๆอ่ะ
ผู้รักษาประตูใช่
คือเน้นเลยตามชื่อเลยรักษาประตูจริง
อ่า ก็ถ้าเปรียบเทียบก็อย่าง DKR เนี่ยก็ถือว่าใช่นะคือเขาเป็นแบบ
ๆถูก
โอ s คูลหน่อยอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เขาจะไม่ได้ว่าจะมาแบบต้องเล่นบิวอัพอะไร
ใช่ใช่
แต่ว่าเขาใช้มือใช้อะไรได้ดีปฏิกิริยาเขาเป็นแบบนั้น
ปฏิกิริยาดีมากใช่ใช่
แต่ว่าอาจจะไม่ทันกับยุคนี้แล้วหรืออะไรเงี้ยเพราะนั้นแต่ก่อนเนี่ยเรื่องของการใช้เท้านี่ชัดเจน
อืม รู้สึกมันจะมาเปลี่ยนแปลงในช่วงที่มานูเอลนอยเออร์ขึ้นมาพี่กุย
นอยเออร์ใช่ไหม
ถ้าจำไม่ผิดนะมาจากชาลเก้แล้วมาบาเยิร์นอะ
ชาเก้อืม
ยุคนั้นอะฟุตบอลเริ่มแล้วเริ่ม turn แล้วว่ามีการผู้รักษาประตูเป็น
อ่า อ่า
keeper sweeper นะใช้เท้าได้ดีบิวอัพเกมได้เตะบอลแม่น
เออ เออเออ
เริ่มเข้ามาเพราะยุคก่อนผู้รักษาประตูอะอย่างชไมเคิลเนี้ยฟานเดอร์ซาร์เนี้ย
ใช่ใช่ เออ
ก็ไม่ได้ใช้เท้าดีแต่
อืมถูกต้อง
ขว้างบอลเปิดเกมดีเขาใช้มุมนั้นกัน
เออเออเออใช่ ก็คือกฎที่เปลี่ยนให้ผู้รักษาประตูต้องมาเล่นแบบเนี้ยมันก็เริ่มต้นจากกฎของฟีฟ่านี่แหละซึ่งพี่มองว่าเป็นกฎเปลี่ยนโลกเหมือนกันนะ
อืม ใช่ ใช่ใช่
มันทำให้ฟุตบอลดูสนุกขึ้นแบบอีกพี่มองว่า 30%น่ะใช่มันสนุกจริง
อีกเลเวลหนึ่งเลยอ่ะเพราะแต่ก่อนอ่ะท้ายเกมพี่กุยไม่มีหาเลยส่งคือหลังโกก็รับ
ก็ส่งขึ้นไป ส่ง ส่ง
รับเสร็จก็ปล่อยบอลลงแล้วก็รับขึ้นมาใหม่
คือถ้ามันหน้าด้านน่ะ
<laughs> เออใช่
มันก็จะเล่นอย่างนั้นไปเรื่อยๆอ่ะ
จริง
ดำก็ส่งให้พี่พี่ก็ไอกองหน้าคู่แข่งวิ่งมาก็ส่งคืนดำ
ๆเออใช่
อาจจะมีกองหน้าดักอยู่ไม่เป็นไรดำใช้มือรับอ่ะ
ใช่ถูก
มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็น่าเบื่อแต่โอเค
มันก็เลยเป็น
เราก็รู้สึกสนุกของเราไปกับฟุตบอลเพราะว่าฟุตบอลสมัยก่อนก็อาจจะมันแลกกันมากกว่านี้
อ่าใช่ใช่มันก็เป็นเรื่องของแบบpassion
มันก็สนุกอีกแบบนึง
ไปเลยแต่ยุคปัจจุบันมันมี tactic เข้ามาเกี่ยวจนแบบบางคนถ้าดูแล้วไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบฟุตบอลไปเลยอืม
ไม่ชอบเลยพูดง่ายๆว่าถ้ากฎนี้ยังอยู่นะแล้วมาเจอฟุตบอลสมัยนี้ที่บางทีมัน ไม่สนใจอ่ะโอ้โหน่าเบื่อเพราะนั้นกฎนี้เป็นกฎเปลี่ยนโลกเหมือนกันนะแล้วก็มันก็เป็นที่มาต่อเนื่องเป็นการต่อยอดขึ้นมาว่าผู้รักษาประตูเฮ้ยโค้ชก็จะคิด
เออใช่ เออใช่ใช่ ใช่ อืม
พยายามใช้ยังไงให้ผู้รักษาประตู มีประโยชน์มากกว่าการป้องกันประตู
อ่าถูกต้อง
ก็คือแทนที่มึงจะเล่น10คนในสนามมึงก็เล่น11คนไปดิ
อ่าก็เหมือนได้เปรียบเขาตัวหนึ่งนะ
ถูกเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้
เออ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของการทุกวันนี้ pressing counter pressing
ใช่
การ build up การแกะ press อะไรที่มันมีกันอยู่ทุกวันนี้แหละอืม
เพราะนั้นคำถามนี้ก็ตอบได้ไม่ยากนะยกเว้นผู้รักษาประตูจากบราซิล
อ่า
มันอาจจะใช้เท้าดีเพราะมันก็อยากเป็นนักบอลแหละ
อ่า มันก็เล่นมาก่อนนั่นแหละ
เออแล้วก็ประตูก็เห็น
แล้วประตูบราซิลเนี่ยนะถ้าไม่นับยุคปัจจุบันเนี่ย
เออ
ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เหนียวอยู่แล้วนะ
ไม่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 
ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องเหนียวนะบราซิลเออจริงพี่กุย
ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนบราซิลก็ นึกภาพออกเลยว่าทุกอย่างดีหมด
<laughs> ยกเว้นรับ
ประตูมันไม่เด่นอ่ะ
เออใช่ใช่
อาจจะมีทัฟฟาเรลแล้วก็หลังจากนั้นโอเคต่อยอดกันขึ้นมา
อ่า มีดีด้ามีมาร์กอสอะไรบ้างไปแต่ก็ไม่ได้ขึ้นชื่อใช้คำนี้เออ
เออดี ไม่ไม่ใช่ถูกต้อง
อ่ะ
นะ
มีธุรกิจไหนที่เป็นของนักฟุตบอลบ้างครับ
นักฟุตบอลมีธุรกิจอะไรบ้าง
ไอ้ที่ชัดนึกภาพออกเลยก็มาไอ้มาติเอฟามินี่ไง
อ่า
ที่ถูทีนี้เป็นหลักหมื่นล้านแล้วมั้งแสนล้านแล้วมั้งก็ทำ
เขาทำบริษัทเคมีภัณฑ์อะไรสักอย่างไหมพี่กุย
เออหรืออะไรประมาณนี้หรือว่าพวกอวกาศอะไรป่ะเกี่ยวป่ะ
เออเออ สักอย่างอ่ะที่มันไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยอ่ะ
เออเออ
เออเอออย่างของนักเตะไทยก็มีนี่ไงชนาธิปสรงกระสินธ์ไงร้านกาแฟ
ร้านกาแฟแล้วก็มีสนามฟุตบอลใช่ไหมเออ
ร้านกาแฟ อ่าใช่ใช่
ก็จริงๆก็หลายคนก็ลงทุนนะเพราะว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ริเริ่มคิดเองเนี่ยก็จะมีคนมาชวน
อืม อ่าใช่ใช่
เพราะว่านักบอลมีทุนถูกไหมแล้วก็แต่ละคนก็หา
อืม ก็เหมือน ออกงบอ่ะเดี๋ยวให้เขารันให้
ใช่หาช่องทางในการลงทุนน่ะก็แบบไปต่อยอดเพราะว่า
อืม
ระยะเวลาในการเล่นฟุตบอลมันมีจำกัด
มันก็ประมาณ20ปีหลังจากนั้นเนี่ยอีกยาวเลยนะ
ใช่มีจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนนี่ก็เป็นเรื่องปกติมีใครอีกอะฟาวเลอร์ก็มีโอเว่น
เออ อย่างไมเคิลโอเว่น โอเว่นรู้สึกจะลงทุนกับคอกม้าเขาชอบม้าแข่ง
คอกม้า ฟาวเลอร์นี่เหมือนจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะ
เป็นพวกคอนโดพวกบ้านพวกที่ดินใช่ใช่
ใช่ไหมพวกคอนโดเมืองไทยก็เหมือนจะมีมั้งน่ะ
เออเขามีไหม
น่าจะมีนะน่าจะมี
เออแล้วก็ล่าสุดที่ได้คุยกับรุจกุลิตพี่กุย
เล็บกุหลุด
<laughs> เป็นพวกสะสมนาฬิกา
เฮ้ยจริงเหรอ
คือเขาเทรดนาฬิกาซื้อขายนาฬิกา
อืมโอ้ยนาฬิกามัน
มันโหบางเรือนเนี่ยสมมติซื้อวันนี้นะสมมตินะ1
ยัง
ล้านบาทนะคุณขายพวกนี้1.2 ล้านได้เลยกำไร 200,000ภายในวันเดียวได้เลย
หรือว่าถ้าซวยก็ตกเหลือ100,000
อ่ะ ตกเยอะไป
แต่มันไม่ค่อยตก
ตกเยอะไป
คือ
เออ
บางทีอย่างเราเนี่ยมันห่างมัน
อืม
เขาเรียกว่ามันไกลจากเรื่องพวกเนี้ยกระเป๋าแบรนด์เนม
อ่า เออ
ใบเป็นล้านหรืออะไรเงี้ยนาฬิกาเรือนเป็นล้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันซื้อกันได้ไงวะมันซื้อมา
ใช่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  <laughs> เออ
แต่ว่าคนที่เขาซื้อเขามองอีกแบบหนึ่งมันเป็นสินทรัพย์ที่ราคาไม่ตก
ใช่ใช่ใช่ มันแล้วแต่มุมมองคนไงใช่ใช่จริงจริงจริง
เออมันเป็นแบบนี้นะ เพราะคุณซื้อมา3 ล้านคุณขายได้6 ล้าน5 ล้านหรือว่าโอเคไม่ต่ำกว่าทุนอ่ะเฮ้ยมันก็เป็นอย่างนี้แต่ว่ามันเรามองคนละแบบ
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
เราก็โอ้โหมันโอ้โห
เราอาจจะเอื้อมไม่ถึงนะพี่กุย
น่าจะเป็นแบบนั้น
<laughs> เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยยังใส่เชือกล่มอยู่เลย
อะไรวะ
เออก็ข้อมือธรรมดาไม่มีอะไร
เอ้ยอันนี้เห็นบอกว่าซื้อมา250,000เลยเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวออกไปเนี่ยคนรู้ว่าตัดแขนเลยที่จะเอาขอเส้นนี้เลย250,000 บ้าแล้วไงไม่กี่หลักสิบบาทเออ
พี่ซื้อต่อได้ไหม 150 เออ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  ประมาณนั้นใครนะ
แฟชั่นสลาตันไงสลาตันก็ทำแบรนด์อะไร
อืม
A to Z อะไรของเขาอะ
โรนัลโดก็มีนี่
โรนัลโดก็มี CR7
ใช่ไหมเออเออใช่ใช่ใช่
แล้วลูกรักเจเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลูกรักลินการ์ดบริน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 พ่อง
ฮะเขายังมีธุรกิจส่วนตัว <laughs> มีธุรกิจของตัวเองด้วยเหรอ
เจลิงเจลิง
เจลิงคืออะไรวะ
เสื้อผ้าแฟชั่นเป็นเสื้อผ้าที่ทำรายจ่ายถล่มทลาย
อ๋อ
เขาบอกว่าผลประกอบการปีแรกอะ
เออ
ขาดทุนยับเลย เออรู้สึกจะเลิกไปแล้วมั้งรู้สึกจะเลิกไปแล้วเจลิง
ทำรายจ่ายถล่มทลาย
มีอยู่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยยังอุตส่าห์ไปซื้อเอ้ย
แฟนช่องส่งมาให้
อ๋อเหรอเขาซื้อจากที่นู่นใช่ไหมแล้วส่งมา
ใช่ใช่ส่งมาให้ส่งมาให้
เขาเก็บเงินปลายทางไง
ไม่เก็บเขาบอกว่าขอเนี่ยให้เจ๊ใส่
เหรอ
ก็เลยอัดคลิปส่งไปว่า
แล้วมันสวยไหมมันสวยไหม
มันก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยพี่กุยแล้วก็เป็น
เออเป็นไง ไม่ใส่อีกเลยนี่ตั้งแต่วันนั้น
hoodie ไม่เคยใส่เลย หยอกหยอกหยอก
เจลิง
มีเขาให้มาแล้วตรงหน้าอกหน้าอกก็เป็นรูปเนี้ยเป็นรูปมือเขาเนี่ย
จะรายจ่ายถล่มทลาย เออเป็นเขาเรียกเป็นเป็นท่าเขา
ท่าเขาสัญลักษณ์เขา J เนี่ย J แล้วก็ L เจสซี่ลินการ์ดไง
อ๋อ
JL ไงตัว J ตัว L
เอออยู่ได้ไม่นาน
ทำรายจ่ายถล่มทลายปิดปรับปรุงถาวรไปแล้วเรียบร้อย
อยากให้พูดถึงว่าดาราสาวที่ชื่นชอบตั้งแต่สมัยเด็กหนะครับ
โอ้โหดาราผู้หญิงพี่กุยนี่อมยิ้มเลยอะชอบเลยอะเอางี้เดี๋ยวน้องก่อนเพราะพี่กุยน่าจะเยอะ
มีพิสมัย วิไลศักดิ์ มี
คุณทันรุ่นนั้นเลยเหรอ
ไม่ทันหรอกไม่ทัน
เอ อ
แต่ว่าก็เคารพในการแสดง
แต่ฝีมือนะมีนะถ้าส่วนตัวเจ๊นะ
ฝีมือ
ถ้านึกเร็วๆเนี่ยดาราผู้หญิงคนแรกที่ปลาบปลื้มมากๆคือพี่แหม่มแคทริยาแมคอินทอช
โอ้พี่นึกไปถึงพี่แบมจินตลานั่นน่ะ
เล่นคู่ <laughs> ใช่ลึกไป
อ๋อ
เล่นคู่กับพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเพื่อเธออยากหยุดตะวันอะไรเงี้ย
ไอ้นี่ไงเพื่อเธอ โอ้ยุคนั้นนะ
ยุคนั้นเลยสวยมากสวยแบบเหมือนเจ้าหญิงเหมือนนางฟ้าเลยอะ
อืม
แล้วก็ถัดจากนั้นมาก็จะเป็นพี่อ้อมพิยดา
อ่า
ชอบมากพี่อ้อม
นี่ช่องห้าทั้งนั้นเลยนี่
ใช่ใช่เอ็กแซก
เออ Exact
ชอบพี่อ้อมพิยดาจากหลายๆเรื่องแต่เรื่องที่ชอบเขาที่สุดคือบางรักซอยเก้า
บางรักซอยเก้าบางรักซอยเก้ามันช่องเก้านะเออว่ะ
ก็เล่นกับพี่แท่งอีก หรือว่าจริงๆแล้วกูชอบพี่แท่งวะ <laughs> เนี่ยสองคนนี้ที่ชอบมากๆเลยนะ
ของ
ชอบมากคือสองคนนี้
ของพี่นี่ก็ต้องรุ่นนี้ดำไม่น่าจะทันคือคนแรกๆที่แบบว่าเราชอบเนี่ยพี่แก้ว
จ้ะ
อภิรดี
เอาทัน
พี่แก้วนี่โอ้โหสวย
พี่ดี อ่าอ่าอ่า
สวยคมนะ
เออเออเออ
นี่เจนนิเฟอร์คอนเนลลี่ก็
โอ้โหคนนี้สวยมากเลยเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่
สวยจริง
เจ๊ดูเขาจากเรื่องนี้พี่กุย ไอ้นี่ Blood Diamond ป่ะที่เล่นกับเลโอนาร์โดดิคาปิโอ
อ๋อเรียวนาร์โดดาวินชีเอ้ย เรียวคามิโอโทษที
เออที่เป็นเรื่องเพชรอะไรสักอย่างเหมืองเพชรเลยอ่ะ
บัตรไดมอนด์นั้น
สวยมากเลยคนนี้สวยจริงสวยจริงอีกเจนนิเฟอร์หนึ่งที่เจ๊ชอบก็คือเจนนิเฟอร์อนิสตัน
ใช่ป่ะ เออสวยซึ้ง เอ้ยหูย
จากซีรีส์เรื่อง Friends อ่าชอบมาก
เฟรนใช่ไหมเออเราชอบซีรีส์เฟรนนี่
ชอบมากพี่กุย
คือไม่ได้พูดถึงใคร อย่าน้อยใจนะครับบางทีมันนึกไม่ทันมันเยอะ
อืมอุ้ย มีไหมดาราไทยนอกจากพี่แก้วพี่ลีมีใครอีก
มี ชอบนี้
อ่า
ตอนที่พี่อยู่ม.3จำได้
จ้ะ
เคหาดดาว พี่ไม่ได้ชอบ
พี่นุสบา
ไม่พี่นุสบาก็ชอบแต่ว่าที่ชอบ
แต่ชอบแสนเสน่ห์
ใครใส่นั่นเอง
พี่หมูพิมปากาปะ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
แสดงเป็นน้องของนางเอกอะ
อ๋อพี่อ่านข่าวตอนนี้ พี่มิ้วเขมสอน
พี่มิ้ว เขมสอนหนูขาวชอบมาก
ที่เป็นผู้ประกาศไทยรัฐตอนนี้อ๋อ
ใช่เก่งมาก
อุ้ยแต่ตอนนั้นเขาเด็กมากเลยนะ
แล้วพอ ก็เป็นวัยรุ่นน่าจะ
แล้วเล่นเป็นบทขา
ขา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 
เป๋อะใส่ เหล็กอะ
ใช่
เออเออใช่ใช่อุ้ยเรื่องละครเรื่องนี้เป็นละครในดวงใจน้องเลยชอบมากเขียนดาว
น่ารักชุดแล้ว นั่นคือละครเรื่องล่าสุดที่พี่ดู
ปี35
หลังจากนั้นแม่ง
2535
หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ตามอะไรละ
อุ้ยแต่เคหะดาวนี่เป็นละครที่
ใช่ไหม
ชอบมากเพราะว่ายุคนั้นไม่มีนางอิจฉาไม่มีตัวร้ายไม่มีตัวโกงคือเป็นละครที่แบบ
ไม่มี ไม่
เรา
แล้วมีอะไรอ่ะ
อ่านนิยายไงพี่กุย
อ๋อ
คุณวานิชจรุงกิจอนันต์มั้ง
วันนี้จรุงหินอนันต์นะ
ที่เป็นหนังสือนิยายเขตดาวซื้อมาอ่าน
เฮ้ยก็ อืม
แล้วก็พอมีละครเรื่องนี้ออกรู้สึกว่ามันจะต้องสนุกแน่ๆเลยแล้วพอเป็นพี่แท่งพี่นุชนุสบาโอ้สนุกจริง
อืมอืมอืม อ่าอ่า สนุก
สนุกมากสนุกมากไปหาดูไปหาดู
นะแต่คนที่พี่ชอบมากคือคุณมิ้วเขมสรหนูขาวแล้วเพลงยังจำได้เลยหนึ่งความฝันแล้วนั้นยังแบบว่าหัดเล่นกีตาร์อะไรเงี้ย
อ่าโอเคโอเค อ่า ของพี่ตุ๊กวิยดา
ใช่ไหมเออเออ
ใช่ใช่เพราะมากเป็นเพลงที่เพราะมากเออเออมีอีกไหมมีอีกไหมดาราผู้หญิง
นะเออ
ถ้าของต่างประชาติก็
ต่างประเทศ
มีคนหนึ่ง <laughs> ราเชลแม็กอดัม
อ๋อโอ้โหนั่นก็น่ารัก
ที่เล่นเรื่อง Wedding Crasher เล่นล่าสุดเป็น
แล้วก็
Doctor Strange ป่ะที่เล่นเป็นแฟนเก่าของ
พี่ไปนึกถึงเรื่องไอ้นี่เรื่องที่แบบ
หมอแปลก About Time ป่ะ
เออ About Time About Time นั่นแหละเออแล้วใช่ไหมดำก็ใช่
About Time About Time เออเออ อ่า
นี่พยายามจะนึกถึง ดาราสาวของไทยอ่ะนะ
อืม
พยายามนึกจริงๆก็มีมากมายหลายคนแต่ว่ามันนึกตอนนี้ก็นึกไม่ทันจริงอะนะ
ระหว่างนี้ ถ้าเป็นฝรั่งอีกคนที่ชอบตอนนี้ก็คือมาโก้ร็อบบี้
โอ้นั่นก็
ที่เล่นเล่นเป็นไอ ฮาร์ลีควีนใช่ไหมแล้วก็เล่นเรื่องโฟกัสกับวิลสมิธเออยุคใหม่ๆไม่ค่อยได้ดูละครไม่ค่อยได้ดูเลยเลย
รู้ไหมจริงๆก็พี่ก็ชอบใบเฟิร์นนะใบเฟิร์นก็สวยน่ารักดีใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นน้องใบเฟิร์นแฟนน้องนายใช่ไหมเออน่ารักน่ารัก
แฟนน้องนาย
มีอีกไหม
คือ มีแน่นอนแต่ว่ามันนึก
แต่ถ้าถามพี่จอมบาบูนะเขาจะบอกว่าเขาชอบหมออ้อย
เขาจะ list หมออ้อยใช่ไหม list 10อันดับมาเลยอะไรเงี้ย
<laughs> 10อันดับเขาชื่อ10อันดับเอานะ
เอานะ 10อันดับเอานะ
ของเขา
ไม่แต่ว่าพี่กลับไปนึกถึงอะไรรู้ป่ะ พี่กลับไปนึกถึงดาราชายที่พี่ชอบในการแสดงเขาอ่ะ
เอา เติมหน่อยเติมให้หน่อยเติมให้หน่อย
คือพี่ปูอนุวัฒน์
อ๋อโอ้คนนี้ก็ร้อยบทบาทนะ
อนุวัฒน์วิวาทวงศ์อ่ะ เฮ้ยเขาแสดงดีจริงๆนะ
ร้อยบทบาทนะโอเคโอเค
นี่อันนี้เสื้อ ไปสัมภาษณ์เลยนะครับของน้องแจ๊บ
โอเค โอเคโอเค
ทำมาให้ไม่ได้จำหน่ายไม่ได้จำหน่าย
เออ ไม่ได้จำหน่ายแต่ว่าไปติดต่อได้ที่แจ๊บสปอร์ตได้ที่69
ประมูลเอาเดี๋ยวประมูลเอา
เออเออ ติดต่อได้ติดต่อได้อ่านได้แต่ไม่ตอบ
ไม่ตอบ
หมดยังหมดแล้วเออ
ทุกเวลาตลอดเวลาติดต่อไม่ได้ตลอดเวลา24 ชั่วโมงแต่ไม่ตอบ
เออ ใช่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  ไม่ตอบไม่ตอบเอองานยุ่งงานยุ่งงานยุ่ง
อะไรของมันวะ
เรียบร้อยสนุกเหมือนเดิมเล่าเท่าที่จำได้
เฮ้ยอะไรวะหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ขออีกสัก 4-5คำถามไม่ได้เหรอ
โอ้ไปเสพติดซะแล้วเราเนี่ย
เออสนุกอ่ะ
เอออ้าวอย่าลืมติดตามพี่กุ๋ยได้ที่สยามสปอร์ตเหมือนเดิมนะแล้วก็ติดตามต้นขาของเขาได้ที่อะไรอ่ะ มันไม่น่าอวดเลยมันขาดเนี่ย
อ่ะโชว์โชว์โชว์เขาจบดีมันต้องใส่ขาดขาดไหมเหรอ
เอ อ นั่นแหละทุกแพลตฟอร์มของสยามสปอร์ตยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็แฟนเพจตังกุย
สายสปอร์ตใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
งานเขียนก็ยังเฉียบขาดเฉียบคมเหมือนเดิม
ยังเขียนอยู่เรื่อยๆใช่ใช่ใช่
นะจ๊ะวันนี้ขอบคุณด้วยพี่กุยตังกุยขอบคุณจ้ะพี่กุย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าอ้าวอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้อย่าทุกช่องทางของเราเลยไปเว้ยนั่นแหละ
ไปเว้ย ยังเหรอ โอเค ไปเว้ย
เราเท่าที่จำได้ทุกวันพุธ6 โมงเย็นนะจ๊ะไปเว้ย
ไปเว้ย